สวนเกษตรนานาพันธุ์พาท่านผู้ชมมาดูนะครับการเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะในกระชังนะท่านผู้ชม อันนี้คือผลผลิตที่เราได้มานะที่ถามว่าเลี้ยงแล้วโตไหมเจริญเติบโตตรงนี้ไหมเลี้ยงแล้วจน มันสามารถออกลูกออกหลานได้หรือเปล่า ยืนยันจากผู้เลี้ยงจริงท่านผู้ชม ตัวนี้ก็คือเป็นลูกนะครับเป็นลูกหอยเนี่ยลูกหอยที่เกิดมาจากพ่อแม่พันธุ์แบบนี้นะเลี้ยงจนขนาดเจริญเติบโตอย่างนี้เลยเนี่ยประมาณนี้เลยท่านผู้ชมเนี่ยไซส์ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดนะครับไซส์เล็กมีไหมเดี๋ยวไซส์เล็กให้ดูนะฮะไซส์อันนี้หนุ่มสาวนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นหอยสาวไซส์นี้ก็มีนะครับและไซส์ใหญ่พ่อแม่พันธุ์ใหญ่ๆจริงๆเลี้ยงตรงนี้เลยท่านผู้ชมดูนะเนี่ยมันเป็นกระชัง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 ถามว่ามันเลี้ยงในบ่อดินบ่อปูนได้ไหมในบ่อดินได้ในบ่อปูนได้และตอนนี้อยู่ในกระชังนะครับ หอยตัวนี้นะครับมันเป็นหอยที่หวานนะฮะรสชาติเนื้อหวานกรอบหวานกรุบกรอบเหมือนปลาหมึกเลยแล้วก็ส่วนที่อร่อยที่สุดก็คือช่วงของไข่อ่อนนะฮะตรงสีขาวๆนะตรงสีขาวตรงนั้นเลยถือว่าตัวนี้เป็นสัตว์เศรษฐกิจที่คนสนใจเยอะมากตอนนี้เกษตรกรทั้งไทยนะในตอนนี้เลี้ยงครบทุกจังหวัดเลยในประเทศไทยนะครับเป็นลูกค้าของเราเนี่ยแบ่งจำหน่ายมา2ปีแล้วแล้วก็ตอนนี้เกษตรกรที่ไปเลี้ยงทั่วประเทศไทยเนี่ยประสบความสำเร็จกันทุกๆจังหวัดเลยตอนนี้ก็มีศูนย์นะครับที่สปป.ลาวก็ที่เวียงจันทน์เวียงจันทน์นี่อยู่ที่ข้างๆมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวนะครับดงดกนะดงดกก็ใกล้ๆตุ๊กตาปิ้งเป็ดนะครับแถวๆนั้นเลยเดี๋ยวท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามแอดมินเรามาได้นะครับส่วนตอนนี้ถามว่าความต้องการนะฮะความต้องการของตัวนี้เนี่ยมันเยอะขนาดไหนมันเป็นหอยเนื้อท่านผู้ชมนี่นะครับนี่เลยเนี่ยบริโภคนี่เป็นหอยเนื้อเลยนะแล้วเป็นหอยเนื้อที่รสชาติอร่อยเหมือนหอยหวานญี่ปุ่นน่ะท่านผู้ชมเหมือนหอยทะเลเป็นหอยน้ำจืดแต่รสชาติอร่อยเหมือนหอยทะเลท่านผู้ชมปกติเนี่ยหอยน้ำจืดของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่มันจะมีกลิ่นสาบโคลนนะฮะมีกลิ่นสาบโคลนแน่นอนมันจะมีกลิ่นดินน่ะกลิ่นดินกลิ่นโคลนแต่สำหรับตัวนี้นะครับไม่มีกลิ่นดินไม่มีกลิ่นโคลนนะฮะไม่สาบกลิ่นโคลนเลยไม่คาวท่านผู้ชมอร่อยที่สุดง่ายที่สุดก็คือลวกจิ้มแค่เมนูลวกจิ้มนะครับร้านอาหารร้านไหนก็แล้วแต่ถ้ามีตัวนี้นะรับรองว่าดึงดูดลูกค้าได้แน่นอน 100% นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเลยน่าสนใจนะครับน่าสนใจที่จะมาเลี้ยงให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจนะของเกษตรกรไทยของคนไทยทั้งหมดเลยตอนนี้นะครับบอกเลยว่าลูกค้ารายใหญ่ในต่างประเทศนะครับรายใหญ่ที่สั่งซื้อของเราเนี่ยเป็นลูกค้าชาวเวียดนามท่านผู้ชมแปลกใจไหมตัวนี้ต้นกำเนิดมันอยู่ที่รัตนวาปีนะครับอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายแล้วเราก็ได้เอาจากธรรมชาตินะครับริมฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ยเอามาเลี้ยงนะครับเพาะเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์แล้วก็คัดเลือกสายพันธุ์เอาจนประสบความสำเร็จเราเลี้ยงลงไปแล้วเนี่ยออกลูกออกหลานมาแบบนี้เลยประสบความสำเร็จเลี้ยงมา4ปีท่านผู้ชมจนตอนนี้เนี่ยทางเวียดนามเนี่ยส่งคนมาดูเลยนะมีพ่อค้าชาวเวียดนามเนี่ยมาดูเลยแล้วก็อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศเวียดนามนะครับตอนนี้ก็สั่งไปหลายรุ่นหลายหลายชุดเลยเพราะฉะนั้นศักยภาพของหอยขมยักษ์รัตนะตัวนี้เป็นศักยภาพตัวนี้นะบอกเลยว่ามันน่าสนใจมากมันสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้เกษตรกรได้จริงนะครับและใน มาเลเซียลูกค้าเราในมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียตอนนี้ก็มีสั่งไปนะท่านผู้ชมมีตัวแทนจำหน่ายของเราที่สงขลานะครับบอกเลยว่าลูกค้าชาวมาเลเซียนี่สนใจที่จะเอาไปเลี้ยงนะครับเอาไปเลี้ยงเอาไปขายจำหน่ายต่อขยายพันธุ์ต่อนะซึ่งเขาฮือฮากันหมดนะตอนนี้คนไทยเนี่ยหลายๆจังหวัดก็ได้เลี้ยงนะครับเลี้ยงแล้วก็ประสบความสำเร็จกันก็มีที่มุกดาหารนะครับมุกดาหารเนี่ยเกษตรกรที่มุกดาหารนะครับเอาไปเลี้ยงเริ่มจากสวนเกษตรนานาพันธุ์ของเราเนี่ยที่เป็นฟาร์มต้นตำรับจริงๆนะครับสำหรับหอยขมยักษ์รัตนะแบบนี้ลองยกให้ดูหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้อยู่ในนี้เลยนะอันนี้เลี้ยงในนี้เลยใช่ไหมอันนี้เลี้ยงมาน่าจะ 4-5 เดือนแล้วมั้งชุดนี้
5 เดือน
4-5 เดือนเนาะนี่ดูนี่ท่านผู้ชมนี่ชัดเจน ตัวนี้นะครับ 4-5 เดือนถามว่ามันออกลูกออกหลานอีกไหมเห็นไหมลูกมาอีกแล้วท่านผู้ชมนี่ไง นี่คือลูกนะครับลูกของหอยเนี่ยโอ้แล้วมีเยอะแยะเลยลูกเนี่ยเราก็สามารถเก็บลูกมาได้เรื่อยๆท่านผู้ชมและที่เห็นอยู่ตรงนี้ลูกทั้งนั้น เนี่ยก็มาจากกระชังนะครับกระชังตรงนี้แล้วเราก็จะไปเลี้ยงอนุบาลอีกกระชังหนึ่งใช่ไหม
เลี้ยงอนุบาลอีกกระชังหนึ่ง
เดือนหนึ่งโตขนาดไหนขนาดความใหญ่ความโต
เดือนหนึ่ง น่าจะประมาณ
ข้อมือได้ปะ
เหรียญบาท
ประมาณโอ้เหรียญบาทเลยเหรอเดือนหนึ่งท่านผู้ชมเดือนหนึ่งเนี่ยลูกเนี่ยเท่านี่เลยขนาดข้อมือนี่เลยประมาณเหรียญบาทท่านผู้ชมถ้าขนาดประมาณเหรียญบาทนี่ ก็ 3-4 เดือนนี้เริ่มออกลูกออกไข่ได้นะ
ออก
3-4 เดือน
ลูกออกไข่
นี่ท่านผู้ชม3 เดือน4 เดือนก็จะน่าจะประมาณนี้นะครับ3 เดือน4 เดือนรุ่นนี้นี่ถามว่าขายไปกินได้หรือยังกินได้แล้วนะครับอันนี้คือรุ่นใหญ่พ่อแม่พันธุ์นะอันนี้คือพ่อแม่พันธุ์นะครับแต่นี่คือ 3-4 เดือนที่เลี้ยงในกระชังนะถามว่าโตไหมโตนะครับ 3-4 เดือนเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเนื้อกำลังหวานบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับเนื้อหวานกว่าไอ้รุ่นใหญ่นี่คือเราเคยเอาไปกินนะครับลวกจิ้มนี่บอกเลยพูดแล้วน้ำลายไหล <laughs> พูดแล้วน้ำลายไหลเลยทีเดียว ตัวนี้นะครับเอาไปลวกจิ้มนะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติเด็ดๆหน่อยนะสุดยอดท่านผู้ชมสุดยอดก็เลยบอกเลยว่ามันไปสามารถไปทำต้มผัดแกงทอดทุกอย่างได้หมดแกงคั่วหอยขมคือเมนูสำคัญเลยแกงคั่วหอยขมเนี่ยคนไทยนี่รู้จักแกงคั่วหอยขมมานมนานนะครับแต่แกงคั่วหอยขมเนี่ยที่อยู่ในห้วยหนองคลองบึงทั่วไปต่างๆนานาเนี่ยหอยขมมีมานมนานละแต่แกงคั่วหอยขมนี่มันจะมีรสชาติขมนะฮะมันถึงมีชื่อว่าหอยขมนะคนโบราณเนี่ยตั้งชื่อว่าหอยขมเพราะมันมีรสชาติขมที่ลำไส้ของเขานะครับลำไส้ของเขาเนี่ยจะมีรสชาติขมโดยอัตโนมัติเลยแต่สำหรับตัวนี้เป็นหอยขมยักษ์นะหอยขมยักษ์รัตนะเนี่ยเป็นหอยขมที่ไม่ขมนะท่านผู้ชมนี่เลยมันรสชาติอร่อยนะฮะรสชาติแบบสุดยอดเลยทำแกงคั่วหอยขมเนี่ยแบบกินแล้วเนี่ยประมาณ 5-6 ตัวนี่ผมรับรองนะ 5-6 ตัวนี่อิ่ม มีจุกเลยนะฮะคืออร่อยมากโอ้ตัวใหญ่เนาะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะท่านผู้ชมนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่แล้วก็ดูในนี้นะ อันนี้เนี่ยเก็บมาจากในกระชังเลยเนี่ยอันนี้เราเตรียมพร้อมที่จะส่งให้เกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยนะครับเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยท่านใดสนใจ ติดต่อมาได้เลยนะครับสวนเกษตรนานาพันธุ์บ้านเปงจานตำบลบ้านต้อนอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายเนี่ยตัวจริงเรื่องหอยขมยักษ์รัตนะและมีข่าวดีนะครับตอนนี้เราเปิดรับซื้อคืนนะท่านผู้ชมเปิดรับซื้อคืนเลยมีประกันรับซื้อคืนด้วยนะถ้าท่านใดสนใจแล้วอยากที่จะเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะแต่ไม่มีตลาดกลัวจะขายไม่ได้กลัวไม่มีตลาดติดต่อมาได้นะครับทางเราเนี่ยรับซื้อและถามว่ารับซื้อถูกไหมไม่ถูกนะเรารับซื้อเนี่ยกิโลกรัมละ 1,000 บาทท่านผู้ชมบอกเลยซื้อจริงๆ 100% ขออย่างเดียวให้มีของนะตอนนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่เลี้ยงอยู่นะครับยังหาตลาดไม่ได้โทรมาติดต่อมาได้เลยนะครับหอยขมยักษ์รัตนะแต่ต้องบอกก่อนนะว่าต้องเป็นสายพันธุ์ที่ซื้อมาจากสวนเกษตรนานาพันธุ์ของเราเท่านั้นนะครับเพราะสายพันธุ์พวกนี้เราจะส่งออกไปยังเวียดนามเราจะส่งออกไปยังมาเลเซียหลายๆประเทศที่เขาสนใจที่เขาต้องการนะแม้แต่พม่านะครับเมียนมาลาวเขาก็สนใจสายพันธุ์นี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดมีแจ้งมาได้เลยแต่ซื้อจากสวนเกษตรนานาพันธุ์นะมีหลักฐานการซื้อขายนะครับเราจะมีสติกเกอร์ให้สติกเกอร์เนี่ยจะติดกล่องทุกกล่องนะครับสติกเกอร์จะเขียนว่าหอยขมยักษ์รัตนะ 100% สวนเกษตรนานาพันธุ์นะต้นตำรับหอยขมยักษ์รัตนะตัวนี้เลยท่านผู้ชมถ้าตรงสายพันธุ์แบบนี้เวลาลูกค้าซื้อไปเขาไปเลี้ยงเขาก็โตนะฮะเราเห็นบางทีเห็นตัวเล็กอย่างเงี้ยเราก็ต้องมั่นใจได้เลยว่านี่มันเป็นสายพันธุ์แท้นี่มันจะโตสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับหอยขมยักษ์รัตนะนะฮะลาไปก่อนแล้วนะครับสวนเกษตรนานาพันธุ์ครับ